องค์นี้นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ รุ่นแรกวัดเขาธรรมามูลนะฮะ องค์นี้นะครับผมเป็นเหรียญที่ปลุกเสกโดยท่านหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาทนะครับผมนี่นะครับ ดูความแท้ความเก่าของเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้นะครับ จัดสร้างในปี 2461 นะครับผมนี่นะครับ
นะโมข้าจะไหว
นี่นะครับ เหรียญนี้แท้ดูง่ายนะครับผม
้ พระพุทธเจ้า
นี่นะครับ นี่ฮะลักษณะเหรียญ
ทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับจิตลง
เนื่องจากว่ามีการ จัดสร้าง น้อยนะครับสำหรับเหรียญ
อย่าให้
หลวงพ่อธรรมจักรนะครับผม
ไหล ลงขอให้จิต
จึงถือว่าเป็นเหรียญนะครับ
จำนง
พระพุทธที่
ตรงทางพระนิพพานขอให้พบ
หายากนะครับผม พอสมควร นะครับดูนะครับผม
ดวงแก้วขอให้แคล้วหม
ความคมชัด เนื้อความเก่าของเนื้อทองแดงนะครับผม
ู่มารขอให้ทันพระศรีอาน
สำหรับ รายละเอียดของเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ ติดตามได้ในช่องส่องพระบ้านตามตำราครับ
ข้าจะ